ยินดีต้อนรับสู่เส้นทางที่ดวงดาวกับกรรมเดินไปพร้อมกัน ที่นี่คือพุทธจักราศีโดยแม่หมอเออร์วิ่น คืนนี้แม่หมอจะพาทุกท่านมองลึกเข้าไปในเคราะห์กรรมเก่า ที่บางครั้งย้อนคืนมาเป็นบททดสอบใหม่ เพื่อเตือนใจเราว่าไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกสิ่งคือผลแห่งกรรมที่เราเคยหว่านไว้ ดวงดาวเคลื่อนไหวตามจักรธรรม และเคราะห์กรรมหมุนเวียนไม่เคยหยุด คืนนี้ แม่หมอเออร์วิ่นจะพาทุกท่านส่องเงาดาว เห็นรอยกรรมเก่าที่กำลังปรากฏเป็นบททดสอบใหม่ในชีวิต อย่าลืมว่า ดวงดาวคือเงาของใจ และกรรมคือผลของการกระทำ
คำพยากรณ์แต่ละราศี ราศีเมษ เคราะห์เก่าที่เธอแบกไว้ มักเกิดจากโทสะ และความใจร้อนในอดีต บางคนกำลังพบศัตรูที่เคยเป็นเพื่อน หรือสถานการณ์ที่ท้าทายความอดทนของเธอ บททดสอบคือการรู้จักชนะใจตนเอง ไม่ใช่ชนะผู้อื่น ถ้าผ่านได้ เธอจะเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นมิตร ราศีพฤษภ กรรมเก่าของพฤษภส่วนใหญ่มาจากความยึดติดในวัตถุและทรัพย์สิน สิ่งที่กลัวจะเสีย มักเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ บางคนอาจต้องสูญเสียทรัพย์ เพื่อแลกกับบทเรียนสำคัญ บททดสอบคือ การรู้จักพอเพียง เมื่อใจไม่ยึดติด ความสุขที่แท้จริงจึงจะปรากฏ ราศีเมถุน คำพูดคือทั้งอาวุธและพร เมถุนบางคนอาจกำลังชดใช้กรรมจากคำพูดที่ทำร้ายใจคนอื่นในอดีต บางทีเคราะห์นั้นย้อนคืนมาในรูปแบบข่าวลือ หรือความเข้าใจผิด บททดสอบคือการใช้วาจาอย่างระมัดระวัง วาจาสุจริตคือกุญแจที่จะปลดล็อกเคราะห์ครั้งนี้ ราศีกรกฎ กรกฎผูกพันกับความรักและครอบครัว แต่เคราะห์กรรมมักเกิดจากความห่วงจนเกินไป จนกลายเป็นบ่วงพันใจ ตอนนี้บททดสอบอาจมาในรูปแบบการจากลา หรือการต้องปล่อยให้คนที่คุณรัก เดินตามเส้นทางของเขาเอง จงเรียนรู้การรักด้วยเมตตา มากกว่าความยึดถือ ราศีสิงห์ เคราะห์กรรมของสิงห์มักเกิดจากอัตตาและความหยิ่งผยอง บางคนอาจพบความล้มเหลวที่ไม่คาดคิด เพื่อสอนให้รู้จักถ่อมตน บททดสอบนี้ไม่ได้มาเพื่อทำลายเกียรติ แต่เพื่อเปลี่ยนความยิ่งใหญ่ภายนอก ให้กลายเป็นความยิ่งใหญ่ภายใน ด้วยปัญญา ราศีกัน กรรมของกันคือความสมบูรณ์แบบเกินไป ความพยายามควบคุมทุกสิ่งทำให้เกิดความเครียด และสร้างระยะห่างกับคนรอบข้าง เคราะห์นี้กำลังสอนว่าโลกไม่ต้องสมบูรณ์แบบ การยืดหยุ่นและให้อภัย คือหนทางที่จะคลายทุกข์ ราศีตุล เคราะห์กรรมของตุลคือความลังเล บางครั้งปล่อยให้โอกาสผ่านไป เพราะไม่กล้าตัดสินใจ ตอนนี้บททดสอบใหม่กำลังมา เธอจะถูกบังคับให้เลือกสิ่งสำคัญในชีวิต การเลือกด้วยศีลและธรรมะจะทำให้เส้นทางข้างหน้าเบิกบาน ราศีพิจิก พิจิกแบกพลังแห่งความลึกและความแค้น เคราะห์เก่าคือการผูกใจเจ็บ และการแก้แค้นไม่รู้จบ เคราะห์นี้จะย้อนมาในรูปคน หรือเหตุการณ์ที่ปลุกโทสะขึ้นมาอีกครั้ง บทเรียนคืออโหสิกรรม การให้อภัยไม่ใช่การแพ้ แต่คือการตัดบ่วงกรรม ราศีธนู เคราะห์กรรมของธนูคือการหลีกหนีความจริง บางครั้งใช้การเดินทางหรือความฝันมาบังตนเอง แต่เคราะห์ใหม่บังคับให้เธอหยุดและเผชิญกับสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ บทเรียนคือยืนหยัดอย่างซื่อสัตย์ต่อหัวใจตนเอง ราศีมังกร มังกรคือราศีของความเพียรพยายาม แต่เคราะห์กรรมมักเกิดจากความทะเยอทะยานเกินไป บางคนกำลังเผชิญกับความโดดเดี่ยว หรือความกดดันจากการไล่ตามเป้าหมาย บททดสอบคือ สมถะ รู้จักหยุดพัก และเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ ที่มีอยู่แล้ว ราศีกุม กุมรักอิสระและความคิดใหม่ แต่บางครั้งเคราะห์กรรมมาจากความดื้อและเชื่อว่าตนถูกเสมอ บททดสอบใหม่กำลังทำให้เธอต้องฟังผู้อื่นมากขึ้น การอ่อนน้อมถ่อมตนคือกุญแจที่จะทำให้เธอรอดพ้นเคราะห์นี้ ราศีมีน มีนเป็นนักฝันและอ่อนไหว เคราะห์เก่าคือการหนีเข้าสู่ความเพ้อฝัน หรือความรักที่ผิดทาง ตอนนี้บททดสอบอาจมาในรูปแบบความผิดหวัง บทเรียนคือสติ เมื่อเธอหันมาภาวนา ใจจะกลายเป็นมหาสมุทรที่สงบเย็น
ดวงดาวไม่เคยโกหก แต่ก็ไม่เคยบังคับใคร เคราะห์เก่าที่เธอกำลังเผชิญไม่ใช่การลงโทษ แต่คือบทเรียนที่กรรมส่งมา เพื่อให้เธอเติบโต ถ้าราศีของเธอเจอทุกข์ ก็ขอให้รู้ว่า ทุกข์คือครู ถ้าราศีของเธอเจอสุข ก็ขอให้ใช้สุขนั้นเพื่อแบ่งปันแก่ผู้อื่น ดิฉัน แม่หมอเออร์วิน ขอให้ทุกจักราศีมีแสงธรรมเป็นดาวนำทาง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของพุทธจักราศี โชคชะตาไม่ได้เขียนด้วยหมึกบนฟ้า แต่เขียนด้วยกรรมที่เราลงมือทำในวันนี้เอง สวัสดีค่ะ